สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เดียจะมายำปลากระป๋องให้น้องชายกินนะจ๊ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะหั่นตะไคร้นะจ๊ะ หั่นตะไคร้เสร็จแล้วเราก็จะหั่นพริกนะจ๊ะ พอเราหั่นพริกเสร็จแล้วเราก็หั่นไปเรื่อยๆนะจ๊ะ <laughs> หั่นพริกหั่นตะไคร้เสร็จแล้วเราก็จะหั่นใบมะกรูดด้วยนะจ๊ะ เพราะว่าจะได้เพิ่ม
สีสันเนาะ มันจะได้หอมๆ เนาะจ๊ะทุกคน หั่นตะไคร้ หั่นพริก หั่นใบมะกรูดเสร็จแล้วเราก็จะหั่นต้นหอมด้วยนะคะ ใส่ต้นหอมด้วย ยำปลากระป๋องสูตรสาวลาวใต้นะจ๊ะทุกคน หั่นต้นหอมเสร็จแล้วก็หั่นหอมแดงด้วยนะคะ เราจะใส่หอมแดงด้วย เพราะว่าเดียชอบกินหอมแดง อ๋อ ไม่ ลืมไปทุกคน ไม่ใช่หอมแดงจ้า แต่เป็นหอมแขกเนาะ เออ เขาเรียกหอมแขกหรือเปล่า เดียก็น่าจะใช่อะเนาะทุกคนเนาะ <laughs> หั่นหอมแขกไปเรื่อยๆ นะจ๊ะทุกคน แล้วเราก็จะเอาปลากระป๋องไปต้มนะจ๊ะทุกคน เพราะว่าเดียไม่ชอบกินดิบเนาะ แต่ที่จริงปลากระป๋องมันก็สุกแล้วแหละ แต่ว่าเดียชอบกินที่มันร้อนเนาะ เอาไปอุ่นนี่แหละทุกคนเนาะ แล้วก็จะหั่นมะนาวด้วย เพราะว่าจะได้รสชาติจะได้เปรี้ยวๆ เนาะ ส่วนผสมของยำปลากระป๋องของเดียนะคะทุกคน เราก็จะเติมน้ำเข้าไปนิดหน่อยเนาะทุกคน แล้วก็เอาอุปกรณ์ที่เราหั่นอะไรอะเทลงไปเลยนะคะทุกคน ส่วนผสมของเราก็จะใส่พริกป่น แล้วก็ชูรส แล้วก็น้ำปลานิดหน่อยนะคะ แล้วเราก็จะรอให้หม้อมันร้อนๆ นิดนึงนะคะทุกคน นี่แหละค่ะ ยำปลากระป๋องสูตรเดียสาวลาวใต้นะจ๊ะทุกคน สีสันน่ากินบ่เนาะพี่น้อง เอาแล้ว เว้าไทยปนลาวนำเด้อพี่น้อง <laughs> ใส่น้ำปลาลงไปจ้ะทุกคน เป็นยังไงล่ะคะทุกคน สีสันน่ากินไหมคะ ดูๆ แล้วก็น่ากินเนาะทุกคนเนาะ ยำไปเรื่อยๆ โคเลโคเลให้มันเข้ากันนะคะทุกคน และขั้นตอนสุดท้ายของเราก็คืออย่าลืมเป็นเด็ดขาดนะคะ ก็คือมะนาวนะคะ บีบมะนาวลงไปนะคะ มันจะได้เปรี้ยวๆ สักนิดนึงเนาะค่ะทุกคน แล้วก็ชิม รสชาติอย่าบอกใครนะคะ อร่อยเลยจ้า นี่ หม้อฟดบ๊อกๆๆ แล้วนะคะทุกคน แล้วยำปลากระป๋องของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เราก็จะตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟรับประทานเลยนะคะทุกคน เป็นยังไงล่ะคะทุกคน พอเรายำปลากระป๋องเสร็จแล้ว เดียก็จะกินข้าวกับน้องชาย แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ FC ดูนะคะ พอกินข้าวเสร็จอะไรเสร็จแล้ว เดียก็จะไปทำความสะอาดห้องละจ้า นี่ละจ้า ชีวิตประจำวันของสาวลาวใต้ก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ทีนี้เราก็จะไปกวาดห้องถูห้องนะจ๊ะทุกคน ขั้นตอนแรกเราก็จะไปเก็บปลั๊กไฟ แล้วก็พัดลม เก็บตะกร้าผ้า แล้วก็กวาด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 นะจ๊ะทุกคน กวาดไปจ้ะ กวาดไป ทำความสะอาดห้อง นานๆ ทำทีหนึ่ง ว้าย ทุกคน อันนี้ของเดียมันพังอ่ะ มันใช้ไม่ได้แล้ว ของราคาถูกก็จะเป็นแบบนี้แหละเนาะทุกคนเนาะ พูดออกมาได้ยังไงว่านานๆ ทำความสะอาดห้องทีหนึ่ง ทำความสะอาดห้องทุกวันจ้า พอเรากวาดไปเรื่อยๆ กวาดไปเรื่อยๆนะจ๊ะ กวาดให้ครบทุกซอกทุกมุมเลยจ้า กวาดไปกวาดไปจ้า อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวน้อยๆของเรานะจ๊ะ ว่าห้องเรามีห้องน้ำในตัวเนาะทุกคนเนาะ กวาดไปกวาดมาผักกาดมันร่วงลงมา ช่วงนี้ก็จะเป็นสโลว์โมชั่นหน่อย <laughs> กวาดไปเรื่อยๆจ้า กวาดไปด้วยเต้นไปด้วยนะจ๊ะทุกคน อารมณ์ดีจังเลยวันนี้ ว่าซั่นนะ <laughs> กวาดห้องเสร็จแล้วก็ยกซ้ายยกขวานะจ๊ะทุกคน กวาดเสร็จอะไรเสร็จแล้วเราก็เตรียมจะถูแล้วนะคะทุกคน ขั้นตอนกวาดของเราก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะถูนะจ๊ะ ก่อนที่เราจะถูเราก็โยกซ้ายโยกขวา โยกเอวไปมานิดหน่อยค่ะ เราก็จะถู ถูไปเรื่อยๆจ้ะทุกคน ถู ถูไป ถูไป ถูจนมันเห็นเลขสามตัวเลยนะจ๊ะทุกคน <laughs> ว่าจังใดเห็นเลขสามตัว เดี๋ยวสิเอาไปเผื่อ FC เด้อจ้า เลขอะไรจะมาอยู่ในกระเบื้องเนาะ ถูไปถูไปจ้า นี่ละจ้ะไลฟ์สไตล์ชีวิตประจำวันของสาวลาวใต้นะจ๊ะ คลิปนี้เราก็ทำความสะอาดห้องเสร็จอะไรเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะทุกคน FC ของเดียอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เดียทำคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะ คลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย สบายดีจ้า